วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ แจ้งวัฒนะกรุงเทพ ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงานวันน้ำบาดาลแห่งชาติ National Groundwater Day ครั้งที่ สาม ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ สาม เมษายนของทุกปี ภายใต้แนวคิด สืบสานพระราชปณิธาน บูรณาการน้ำบาดาลเพื่อความยั่งยืน โดยมีนายภาดล ถาวรกฤชรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล พร้อมผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้บริหารกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ผู้แทนภาครัฐและภาคเอกชน เครือข่ายน้ำบาดาล รวมถึงข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้การต้อนรับและเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หกร้อย คน ทั้งนี้ภายในงานมีการมอบโล่รางวัลให้แก่เครือข่ายน้ำบาดาลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ประเภทสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดดีเด่น สอง ประเภทกลุ่มผู้ประกอบกิจการน้ำบาดาลภาคเอกชนดีเด่น สาม ประเภทพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำบาดาลดีเด่น สี่ ประเภทช่างเจาะน้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการและผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบกิจการน้ำบาดาลภาคเอกชน และผลผลิตทางการเกษตรจากผู้ใช้น้ำบาดาล อาทิ กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองเม็ก จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มเกษตรกรบ้านคลองยาง จังหวัดสุโขทัย และกลุ่มแปลงใหญ่เห็ดนางฟ้า จังหวัดราชบุรี